ฉันชื่อว่าวิเวียน และฉันเกลียดพี่สาวของฉัน ใช่ ฉันรู้ว่าคุณคงคิดว่าฉันแค่พูดขำๆแต่ฉันพูดจริง ฉันเกลียดเธอจริง ๆ สุดๆเลย ฉันอายุ 16 และพี่สาวฉันมีหน้าโตกว่าฉันปีหนึ่งตั้งแต่เด็กเราไม่ได้สนิทกันนัก เหมือนกับพี่คอยผลักไสฉัน เพราะว่าฉันเกิดมาและแย่งความสนใจไปจากเธอจนหมด เธอชอบคอยเจ้ากี้เจ้าการกับฉัน แอบทำร้ายฉันตอนที่แม่ไม่เห็น และยังขโมยของของฉัน ตอนนี้ในช่วงวัยรุ่น เธอก็ยิ่งทำแบบนั้นหนักข้อขึ้นไปอีกอะเธอเป็นยายปีศาจใจร้าย ช่วยไม่ได้สักหน่อยที่ฉันค่อนข้างเป็นขวัญใจทุกคน แล้วก็มีเพื่อนมากกว่าเธอเยอะ การอยู่กับมีน่ามันยาก ก็เพื่อช่วยรับมือกับปัญหา ฉันเขียนทุกอย่างลงในไดอารี่ ทั้งสิ่งที่คิดและความรู้สึก ฉันพบว่ามันช่วยให้ฉันรับมือกับปัญหาได้มากขึ้น ฉันเชื่อว่าถ้ามีน่าได้มันไปแล้วก็ไดอารี่ของฉันจะต้องทำร้ายฉันอย่างสาหัสสุดๆเลย ฉันก็เลยซ่อนไว้ใต้ไม้กระดานที่อยู่ใต้เตียง มีน่าไม่รู้เรื่องที่ซ่อนสุดลับของฉันแน่ หรือฉันคิดว่าไม่รู้กันนะ จากนั้นวันหนึ่ง ฉันกลับมาจากไปนอนค้างบ้านเพื่อนของฉันที่ชื่อว่าเอสเพื่อพบว่าไม้กระดานแผ่นนั้นโดนถอดออกไป และไดอารี่ของฉันมันก็หายไปแล้ว ฉันตกใจสุดๆจนแทบจะอ้วกออกมาเลยนะแย่แล้วสิ นี่มันแย่มาก แย่สุดๆ ฉันค้นทั้งห้องเพื่อดูว่าตัวเองอาจจะเผลอวางไว้ตรงไหนหรือเปล่า แม้ว่าฉันรู้ว่าเปล่าประโยชน์อะเพราะว่าฉันคอยระวังตัวอยู่เสมอ แล้วมีน่าก็มาอยู่ที่ประตูห้องนอนของฉัน และพูดว่ากำลังหาอะไรอยู่เหรอฉันต้องผวาเพราะว่าเธอถือไดอารี่ของฉันเอาไว้ ฉันคิดว่าตัวเองเป็นคนดีนะ แต่ฉันก็เคยทำเรื่องแย่ๆที่ไม่น่าพูดถึงเอาไว้เหมือนกัน ฉันเรียนรู้จากความผิดพลาดและพยายามจะเป็นคนดีอย่างสุดความสามารถ แต่ฉันก็เขียนเรื่องแย่ๆทุกอย่างที่เคยทำลงไปในไดอารี่เล่มนั้น และตอนเนี้ยพี่สาวเลือดเย็นของฉันก็รู้ทุกอย่างแล้ว เธอเปิดไดอารี่และเริ่มอ่านอดีตที่ฉันเขียนเอาไว้ทั้งหมด มีครั้งหนึ่งตอนที่ฉันเมาในปาร์ตี้ แล้วก็งี่เง่าที่สุดที่เผลอไปจูบกับแฟนหนุ่มของเคทฉันพยายามอธิบายกับมีน่าว่ามันเกิดไปหลายเดือนแล้ว และฉันเองก็ทำพลาดมหันต์เลย เธอกลับยิ้มเยาะเธอบอกว่าจะเอาไปบอกกับเคทว่าฉันทำอะไรลงไป ถ้าฉันไม่ยอมทำตามคำสั่งของเธอ ฉันไม่อยากทำอะไรให้มีน่าเลยสักอย่าง แต่ดูเหมือนว่าฉันจะไม่มีทางเลือก เป็นเพื่อนรักของฉันตั้งแต่ช่วงม.ต้นแล้วอะแต่ฉันไม่อยากเสียเธอไป2-3 วันถัดมาฉันรู้สึกแย่มากที่รู้ว่ามีน่ามีอำนาจเหนือฉันขนาดไหน เธอสั่งให้ฉันทำงานบ้านของเธอ อย่างเช่น สั่งให้ล้างจานหรือเอาขยะไปทิ้ง แต่ว่าฉันรู้ว่าเนี่ยเป็นแค่คำสั่งบอกๆของเธอเท่านั้น ครั้งหนึ่งฉันกลับจากโรงเรียนมาเจอพ่อแม่กำลังกลุ้มบอกว่าบัตรเครดิตหายไป ข้อความแจ้งเตือนจากมือถือบอกว่ามีคนเอาบัตรของพวกท่านไปจ่าย$100ฉันกลับไปที่ห้องตัวเองและพบว่าพี่สาวฉันนั่งรออยู่แล้ว เธอส่งบัตรของพ่อแม่มาให้แล้วบอกว่าให้ฉันเอาไปคืนที บอกว่าฉันนี่แหละคือคนที่ขโมยไปเองอะฉันบอกว่าไม่ แต่เธอกลับหยิบไดอารี่ของฉันขึ้นมาแล้วก็ยิ้มเยาะฉันไม่มีทางเลือกก็เลยต้องยอมตามนั้น ฉันไปบอกพ่อกับแม่ว่าเป็นเพราะว่าฉันอยากได้ชุดสุดน่ารักตัวหนึ่งมากๆ แม่ดูช็อกไปเลยแล้วคอยถามว่านี่มันเรื่องจริงเหรอ เพราะว่าฉันเป็นเด็กดีมาตลอด ท่านถอยใจแล้วก็ยกโทษให้ฉัน เพราะฉันกล้าออกมายอมรับในสิ่งที่ทำแต่ว่าท่านดูผิดหวังในตัวฉันเอามากๆเลย แล้วสุดสัปดาห์ครั้งหนึ่งตอนฉันกำลังตัดหญ้าหนุ่มหล่อข้างบ้านเรียกฉันผ่านรั้วมา แล้วบอกว่าเขามีตั๋วหนังไปดูหนังคืนนี้2 ใบเขาอยากรู้ว่าฉันจะไปด้วยได้ไหมแน่นอนว่าฉันตกลงมีหน้าต้องเห็นทุกอย่างจากหน้าต่างของห้องนอนแน่ๆเพราะเมื่อฉันกลับเข้าไปในบ้านเธอก็มาดักเจอฉันที่ประตูและสั่งให้ฉันไปบอกเขาว่าฉันป่วย เธอจะได้ไปดูหนังกับเขาแทนฉัน และเธอก็ยังสั่งฉันอีกมาก เธอบอกว่าเธอเกลียดผู้หญิงคนหนึ่งที่โรงเรียนมากๆ ก็เลยมีแผนให้ฉันช่วยจัดการให้หน่อย วันรุ่งขึ้นในช่วงพักเที่ยง เธอแกล้งทำซุปหกใส่ชุดของผู้หญิงคนนั้นโดยไม่ตั้งใจ แล้วก็ขอโทษเธอ ระหว่างที่พาเธอไปล้างในห้องน้ำเพื่อซื้อเวลา ก็ให้ฉันไปหาการบ้านของเธอคนนั้นให้เจอแล้วก็เอาไปทิ้ง ภารกิจสุดหินผ่านไปได้ด้วยดี ไม่มีใครสงสัยอะไรเลยสักนิด และฉันโล่งใจมากๆ ฉันเกรงสุดๆ เพราะว่าฉันไม่เคยทำเรื่องอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยอะและภายในวันนั้น ฉันก็เห็นเธอคนนั้นร้องไห้ เพราะว่าหาการบ้านในล็อกเกอร์ของตัวเองไม่เจอ ฉันรู้สึกแย่มาก ต้องหยุดเรื่องนี้ให้ได้นะฉันก็เลยโดดคาบที่เหลือเพื่อกลับบ้านให้เร็วกว่าปกติ แล้วก็มาค้นห้องของมีนา